สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year วันนี้เรามาปิกนิกกันที่หาดประพาสนะคะ มีปูด้วย
ทักทายเพื่อนหน่อยค่ะทักทายเพื่อนหน่อย ตานกินอะไรอยู่คะ
กินพิซซ่าค่ะ จากร้าน
คาเฟ่ริมทาง
คาเฟ่ริมทางค่ะ
อ่า
อร่อยค่ะ Happy New Year
อ่า
อันนี้ก็
ค่ะ
จะเป็นหอย สดๆเลยจากหาดบางเบนใช่เขาเพิ่งไปหามา นี่นะดูนะคะ เรามาจิ้มค่ะกับน้ำจิ้มตรงนี้เลย ตรงนี้เลย แล้วเราก็กินค่ะ อร่อยมาก Happy New Year จ้า ไก่ อบน้ำผึ้งหวานฟินมากเลย มีเฟรนช์ฟรายด้วย ฟินมาก
เอาฝามาใส่เปลือกหอยได้ไหม
เอาฝาใครไปใส่เปลือกหอย
เปิดพิซซ่าหน่อยสิ
นี่เลยชีส
มึงฝั่งนี้ก็ได้นะ
เฮ้ยฮ่า อร่อยมากกลัวไม่อ้วน
ได้ กูได้กินของมึงด้วย
ถาดเดียวไม่พอ ต้องสองถาด อันนี้เป็นปูอัดฮอทดอกเอ้ยกว่าไส้กรอก สักอย่างแหละนะ ตอนนี้มันไม่ร้อนแล้วชีสมันก็เลยแบบไม่พุ่งเลย ไม่พุ่งเลย แต่ถ้าเรากินร้อนๆจาก เตาอบ พุ่งยาวๆมากินกัน อร่อย หนึ่ง กู ได้อีกแล้วปีนี้โอ้
2 ปี
ได้ตลอดเลยอ่ะ
อ้าวมอบเอาถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
เอามอบ เอาได้เบอร์
2 ปีซ้อนอีกแล้วได้ของอีชนีคนนี้
1นะจ๊ะ ไหนอะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นดูว่ามีอะไร ขึ้นต้นด้วยวอแหวนนะวอแหวนของมันคืออะไร
โอเค
กูมีโน้ตด้วย
นี่มีโน้ตด้วยมีโน้ตด้วย
ถ้าเลิกแล้วโทรมาด้วยนะ ไหนมาดูหน่อยดิโทรมาด้วย
ขอให้มีความสุขมากๆขอให้รวยขึ้นสวยขึ้นสุขภาพดีไม่ติดโควิดสอบบรรจุครูได้เร็วๆเฮ้ยไม่เกี่ยวอันนี้นอกเรื่อง Happy New Year 2021
21 เค
เย้
มากูถือต่อ
สรุปว่ากูก็ต้องได้ของพุทนีเฮ้ย
นี่ไง
ไม่ใช่ใช่มึงก็เลือกไม่ได้แล้วมึงก็ต้องได้ของ
กูต้องได้ของ น้ำตาลเอ้ยได้ของใครวะ
อยู่นี่
ได้ของมึง ได้ของตัวเองเหรอ ไม่ได้ กูจะได้ของตัวเองไม่ได้
เรีย
จับกันใหม่จ้าเพราะว่านิวได้คนเดิมดีนะไม่แก่
หนึ่งสอง
สอง มึง
แล้วยังไง
แล้วมึงก็ของมึงอะแลกกับนิว
เอาของนี่แหละ
เอ
เอา
อ
แค่นี้แหละ
ใช่
กูของคนนี้แรกกับกู
น่ารัก
น่ารักอ่ะ
ได้กับมึงได้กับมึง
น่ารักน่ารัก
มาค่ะส่งมอบใหญ่มาก
ลังใหญ่เชียว มาจากเจ
ของชิ้นใหญ่
เลย
J&T หรือเปล่ากูดูหน่อยดิ
J&T เลย อะไรเอ่ย วาสลีนโลชั่นทาก็ทาให้เขา
อ้าว
ไอ้สัสเห็นเนาะ
เดี๋ยว ไม่กูเดา
ไอ้นิวมึงอะโป๊ะมึงอะโป๊ะแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราจะมาดูกัน
อ้าว
มันจะเห็นไหมนี่
อ๋อเห็นอยู่ให้มันพัก แหม
ซึ่ง
มึงแม่กูลุ้นเลยเหรอกูเปิดมาแล้วกูแบบใช่ไหมแล้วขอถุงพลาสติกมาด้วยนะ
มึงแล้วก็ผิดธีมด้วยนะ
อะไรนะ
ของขวัญไง
ไข่ควง
ขวดนม
ไขควงขวดนม
แต่ว่าไอเนี้ย
ไขควง ขนหนูมีการ์ดขนเข็มกัดขอไข่
เออ
ได้
เบอร์สองยูเลียแกะ
อ่ะไม่ได้แกะ
อยากเก็บไว้ดูด้วยอะมา ตอนนี้เป็นของขวัญของนิวไปแล้วเพราะว่านิวหยิบได้ของตัวเอง
แล้วปีที่แล้วใครอยู่ในของกูวะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกัน
มึงเหรอ
ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กข้างนี้เป็นอะไร ไม่รู้เลย
กล้องกูอยู่ไหนแล้ววะ
ว้าว
เดี๋ยว
เหี้ยอะไรวะ
อะไรยังไม่เห็นของขวัญเลยจ้า
ไหนกูขอดูหน่อยดิ
ว้าวขึ้นต้นด้วยวอแหวน วาเป็ก ไม่ใช่
วิกวาโปรับ
วิ กไว้ใส่ผมเลยวะวิกไว้ทาปาก
วิกบาบรับ ไม่ใช่ ทาจมูก
ทายแค่หวัด
แล้วก็ วาสลีน
เอาโอ้ยกูสติ๊กเกอร์ตูดเลย
ไว้ทาปากอากาศหนาว20 องศาทาข้อปากเดี๋ยวเราจะมาเช็ดดูว่าเราจะใช้ได้ไหมหมดอายุหรือเปล่า
อันนี้ได้ของยูเลียมา แกะก่อนแล้วกันเนาะ
ตารอด้วย
อะไรนะ
มันคืออะไร
อะไรวะ
มันคืออะไร
อะไรวะ วิตซีป่ะ
โว้วโว้ว
ว้าวไอ้เหี้ย
โว้วโว้วโว้ว
คือเห็นนี่แหละชาร์จพลัง
คืออะไรวะ
เขาเพิ่งเห็นครั้งแรกใน
โว้วโว้ว
มึง
ชีวิตเหมือน
โว้ว
ไอ้เหี้ยกินแล้วมี
กัน
โว้วโว้วโว้ว
พลัง
เขาเรียกว่า
โว้วโว้วโว้ว
อันนี้เขาเรียกว่าโว โวคือเครื่องดื่มชูกำลังน่ามีอีกโชคดีมากที่ได้นี่
เฮ้ ยวาสลีีน
สล นยิ่งทายิ่งขาวนวลๆหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอันนั้นแค่พ็อป
อ๋อโอเค
เชือกไม่เกี่ยว ให้ด้วยนะ
เอากลับ
ขอคืน
ต่อไปอันนี้
ค่ะ
เป็นคนที่กูได้ห่อที่สวยที่สุด
ห่อสวยแต่เราไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไง
แกะแล้วนะ
แหม เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ลุ้น
นี่กูรู้ว่าหนักมาก
ดูนะว่าเจ้าของที่ให้กับ ของที่ขึ้นต้นด้วยวอแหวนจะเป็นอะไร
วอแหวน ว้าว
หน้ากากอนามัย
ว้าว
ว้าว ไม่ใช่
กล่องแมสด้วย
นิวรู้เร็วๆ เปิดจ้า
ก็คือติดมันแน่นหนามาก
โหย ติดแน่นหนามาก
นิว เร็วๆเลยนิว
กูเสียเวลาไปประมาณเกือบชั่วโมงนึงอะ
<laughs> ไม่ได้มึงโทษมึง
นิวลุ้นมากแกะเลยแกะเลยไม่เป็นไรหรอก กี่ชั้น
โอ้
โอ้ตลอดทุกปีกว่าจะได้
ย
ไม่รู้จะลึกลับไปถึงไหน
สิ่งขวัญชิ้นแรกนะคะ
ลุ้น
ทาดา
แทนครี
วาสลีน
มวาสลี
Hand cream
น
hand cream
โอ้ยรู้ว่าเพื่อนมือด้านไง
ดีมากเลยอ่ะทำไมกูไม่ซื้อมือ
เพื่อนมือด้านก็เลยให้ บายบายค่ะ ทาดา
ไวตามิ
ไวตามิ
วไวตามิลอยู่ในเกมนี้กูแต่กูไม่ได้ซื้อ
ว รู้ว่าเพื่อนต้องการโปรตีนค่ะ ทาดาวิกรู้ว่าอากาศมันหนาวเป็นหวัด
คิดได้แค่นี้จริงๆเลยเนาะวัสลีนวิกกูก็วัสลีนมากวันนี้วัสลีนต้องเข้าแล้วจ้าวัสลีนต้องเข้า
ต้องเข้าแล้วจ้า ไม่ไม่ใช่วัสลีนอย่างเดียวนะ
เออ
วิกด้วยจ้า วิกด้วยเพราะมีสองอันแล้ววัสลีนกับวิกต้องเข้าแล้วจ้าขอไข่ไม่เกี่ยวเนาะขอไข่
ขอใครผิดตีมค่ะ
อ่านจ้ามัวแต่วิ่งไล่งูที่เข้าในบ้าน
ไม่อะไรจ้า
ที่ได้มาก็จะเป็นขัน
เออได้ขันด้วยนี่หว่า
ขนหนูเอ้ยไม่ใช่ไขควงเข็มกัดขนหนูอ๋อตาล
อันนี้กลัวไปให้ใช้ไม่ได้จริงๆ
ขวดนมทำไมมีลูก
กลัวไปใช้ไม่ได้จริงๆ
คือ ไม่มีไม่มีไม่มี
แล้วอันนี้ก็ขัน
ไม่มีประโยชน์
อาบน้ำ
มึง เอาไปกินไหมล่ะ เงาเงาไงเงาเงาอยู่คนเดียวอ่ะ
เช่สี่คนวันนี้
เลยพระอาทิตย์
โอเคตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน แล้วเราก็กำลังทำอะไร
รีบไปไหนมาที่อากาศกำลังดีเรากำลังนั่งดูพระอาทิตย์ตกอยู่เลยมันดีมาก มันสูดอากาศมันดีมากเลย sunset สิ้นปี sunset อะไรวะ ปีเก่า
วันสุดท้ายของปี
วันสุดท้ายของปี sunset
Last sunset
เออ
last sunset เอ้ยเนี่ยชอบรูปแบบเนี้ยเนี่ย
อ่ะแล้วสุดท้ายของเรา
ชอบแบบเนี้ย
Last sunset of year
เรามานับ5 4 3 2 1กัน5
เดี๋ยวกูด้วยสิ
4
เอา
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
Happy New Year ไง
ให้กูนั่งตักมึงด้วยดิ
10
10
9
8 7
6
5
5
4
3 2 1
0
เอา
0
เอา
เย้
Happy New Year เมื่อกี้ต้องไม่นะพอ
Happy New Year
1 แล้วก็เอาไป
หนึ่งปุ๊บแล้วก็ต้อง happy
โอเคมา
มึงออกมึงหน้าหน่อยดิหมวกได้แบบมึงหันนั่งเก้าอี้อย่างนี้ดิ เก้าอี้มึงอ่ะ
เอาหน้าเราก่อน โอ้ยกรุณาถ่ายรูปหนึ่งรูป
อ่ะหนึ่ง อ่ะ
10
10
โอ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงรอกูด้วยเอา
9
ไอ้เหี้ยอีกแล้ว
ใหม่ มาเอามือเอานั้นมา โอเค เริ่ม
10
10
9
9
8 7
6
5 4 3 2 1
4 3 2 1 Happy New Year
Happy New Year!
เฮ้